สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ อี พี ที่หกสิบหกนะคะ มาแบ่งปันเนาะ วันนี้ก็มีทั้งไม้เมล็ดและไม้มีชื่อนะคะ ราคา สองร้อยหกสิบเก้า บาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ จะเป็นเซตสำหรับมือใหม่แล้วก็งบน้อยก็ว่าได้นะคะ เอาไปทดลองเลี้ยงเนาะ ปูลงคลิปวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันที่ สิบห้า มิถุนาก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูเนาะ เรามาดูเซตที่หนึ่งนะคะ ปูจะไล่ไม้มีชื่อไปก่อนเนาะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นปวงชนนะคะ ไม้แดงป้ายเขียวเนาะ เป็นไม้ป้ายนะคะ ปวงชน กระถางที่หนึ่ง ไม้ทุกกระถางจะอยู่ในกระถางสี่นะคะ กระถางที่สองจะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย เทวกรรมรังรักนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นพญามนนะคะ พญามน ไซส์โตแบบนี้เลยนะคะ พญามนนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ กัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชอบแดดนะคะ ตัวนี้ได้แดดจะจัดก็จะกัดสีชมพูสวยเลยนะคะ เลี้ยงเป็นแบบต้นเดี่ยวก็จะสวยนะคะ เพราะว่าใบเขายิ่งโต ใบเขาก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้าเลี้ยงเป็นฟอร์มกอมันก็จะจะเบียดกันเนาะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นพญานาคราชนะคะ จะเป็นบอนกาบนะคะ พญานาคราชนะคะ นี่ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ดูเซตเผื่อไว้ด้วยนะคะ เผื่อเซตที่ชอบขายไปแล้วเนาะ จะได้มีเซตสำรอง เซตที่สองนี้จะเป็นตับจังหวัดนะคะ จะมีสามกระถางเนาะ เซตที่สอง กระถางที่หนึ่งจะเป็นกระถางห้านะคะ จะเป็นจังหวัดลำพูนนะคะ จะเป็นไม้แยกหน่อเนาะ มีสองต้นในกระถางนะคะ อันนี้เป็นไซส์ตั้งแม่เลย เอาไปก็อีกสักสองเดือนนะคะ ค่อยค่อยอัพขึ้นกระถางใหญ่นะคะ นี่นะคะ จังหวัดลำพูนกระถางห้านะคะ หนึ่งกระถาง แล้วก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ไซส์นี้ก็ไปอัพขึ้นห้าขึ้นหกได้แล้วเหมือนกันนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นจังหวัดศรีสะเกษนะคะ จังหวัดศรีสะเกษใครสะสมตับจังหวัดอยู่นะคะ ราคานี้คุ้มนะคะ นี่นะคะ เซตที่สองนะคะเซตที่สองเซตต่อไปนะคะเซตที่สามนะคะปูอยาก ให้ดูจนจบคลิปเนาะปูมีเซตพิเศษมาแบ่งปันด้วยนะคะวันนี้เซตพิเศษเป็นราคาที่จับต้องได้เนาะ ไปลุ้นกันว่าปูจะ อยู่ในช่วงไหนของคลิปเนาะเซตที่สามนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นหนึ่งตะวันพันดาวนะคะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะหนึ่งตะวันพันดาว ชื่อเพราะ บางท่านอาจจะไม่คุ้นหูเนาะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นดวงอัมพรนะคะดวงอัมพร ได้แดดก็จะกัดพื้นเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะ เม็ดเม็ดตรงกลางใบจะเป็นสีแดงนะคะกระถางที่สองดวงอัมพร กระถางที่สามจะเป็นโพแก้วนะคะโพแก้วก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะ โตเต็มที่ก็จะกัดเป็นสีชมพูนะคะโพแก้ว นี่นะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นม่านชมพูนะคะม่านชมพูก็โตเต็มที่ใบก็จะเป็นสีชมพูนะคะใบเขาจะแข็งนะคะถ้าโตเต็มที่เนาะ นี่นะคะม่านชมพูนะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นณเมืองจันทร์จะเป็นไม้กัดสีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวปูขึ้นต้นแม่ให้ดูเนาะ โตเต็มที่เขาจะกัดสีสวยนะคะ ตัวนี้ก็อัพขึ้นขึ้นแปดได้เลยเนาะนี่นะคะ กระถางที่ห้า เซตที่สามนะคะเซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะเซตที่สี่กระถางที่หนึ่งจะเป็นทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์หน้าเริ่มกัดมาแล้วเนาะ นี่นะคะทศกัณฐ์กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นสีปราดนะคะหน้ากัดสีมาแล้วนะคะ สีปราดนะคะ ตัวนี้ปูไม่แน่ใจว่าลงหัวหรือเปล่าเพราะว่า โดนแดดช่วงนั้นไป เขายุบแล้วเขาโผล่มาใหม่เนาะ นี่นะคะสีปาดกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นนินละเอกนะคะ นินละเอกนะคะกระถางที่สามนินละเอก กระถางที่สี่จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะหนุมานเข้าเฝ้า กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นหนุมานหักด่านนะคะใบนี้เหลืองนะคะถ้าวันส่งเหลืองปูตัดออกให้เนาะ เดี๋ยวหลอดใหม่เขาก็มานะคะหน้าเริ่มกัดแล้วเนาะ หนุมานหักด่านนะคะ นี่ไซส์โตแล้วอัพกระถางได้เลย เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะเซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งจะเป็นสีเบญจรงค์นะคะหน้าเริ่มกัดสีแล้วนะคะสีเบญจรงค์นะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะ นี่กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมนะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นคุณหญิงต้องตาเตือนใจนะคะนี่หน้ากัดสีมาแล้วนะคะ โตเต็มที่ใบเขาจะใหญ่นะคะพื้นก็อาจไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนจากเขียวเป็นดำไหมนะคะดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยเนาะนี่นะคะ คุณหญิงต้องตาเตือนใจนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นนายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นตับวีรชนนะคะนายทองเหม็นนะคะกระถางที่สี่นะคะนายทองเหม็น กระถางที่ห้าจะเป็น มนสวรรค์นะคะมนสวรรค์ กระถางที่ห้านะคะมนสวรรค์ เซตที่ ห้านะคะเซตที่ห้า เซตต่อไปจะเป็นเซตลูกไม้เมล็ดนะคะจะเป็นเซตลูกไม้เมล็ดเนาะ เซตที่หกนะคะกระถางที่หนึ่ง แม่จะเป็นเจ้าปอแก้วพ่อจะเป็นบอนกาบแดงนะคะมีสองต้นในกระถางเนาะ จะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะกระถางที่หนึ่งนะคะ มีสองต้นนะคะ กระถางที่สองแม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเจ้าโอ๊ย แม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามแม่จะเป็นลูกไม้ชมพูพ่อเป็นเจ้าสาวนะคะ นี่ สวยๆเลยยิ่งโดนแดดยิ่งสะท้อนนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่แม่จะเป็น แม่จะเป็นธาตุบางแก้วพ่อเป็นบอนกาบแดงนะคะ มี น่าจะสามต้นเลยนะคะนี่นะคะสามต้นสามหน้าสามสี นี่นะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าแม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองจะเป็นบอนกาบนะคะ จะเป็นบอนกาบนะคะ กระถางที่หกแม่จะเป็น ทับทิมทองพ่อจะเป็นยอดมงกุฎนะคะมีสองต้นสองสีตัวนี้ด่างนะคะ เอาไปเก็บไว้ลุ้นหน้าเนาะเผื่อ ผ่ามีลูกมีจำนวนนะคะกระถางที่หก เซตที่หกนะคะเซตที่หกใครโทรมาก่อนได้เซตที่ชอบก่อนนะคะ เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ดกระถางที่หนึ่งแม่จะเป็นลูกไม้ชมพูพ่อเป็นเจ้าสาวนะคะ มีสองต้นในกระถางเนาะ สองต้น สวยๆเลยนะคะเป็นด่างเปรอะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองแม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ นี่ กระถางที่สอง กระถางที่สาม แม่เป็นราชาวดีพ่อเป็นเจ้าสัวนะคะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้เลยกระถางที่สามนะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่แม่เป็น เจ้าปอแก้วพ่อเป็นแพนด้าเขียวด่างนะคะ แปลกตาดีนะคะสีทรงเขา กระถางที่ห้า แม่จะเป็นเจ้าสาวพ่อเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ โตมาอาจจะเป็นใบพิการนะคะใบแปลกดีนะคะแต่ก่อนคือลูกค้าชอบมากเลยนะคะบอนใบพิการแย่งกันซื้อเนาะกระถางที่ห้า กระถางที่หก แม่เป็น ลูกไม้แดงพ่อเป็นศิลาเพชรนะคะมี มีสองต้นในกระถางเนาะ เข้มๆดุๆทรงใบก็สวยนะคะ กระถางที่หก เซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ดเซตต่อไปเซตที่แปดนะคะเซตที่แปดกระถางที่หนึ่งแม่เป็นเจ้าปอแก้วพ่อเป็นแพนด้าเขียวด่างมีสามต้นเลยนะคะเป็นใบกลมนะคะนี่ ใบกลมคนละหน้าคนละสีเลย กระถางที่หนึ่ง ลูกไม้ พวกนี้ใครใครไม่ทันนี่พลาดนะคะ กระถางที่สองแม่เป็นสิงหนครพ่อเป็นทับทิมทองเป็นด่างเปรอะ นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามแม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ สำเนาแม่เนาะมีต้นเล็กๆด้วยหนึ่งต้นก็มีสองต้นในกระถางนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่แม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองเป็นด่างเปรอะ นี่นะคะด่างเปรอะแบบนี้กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าแม่เป็นม่านชมพูพ่อเป็นเจ้าปอแก้วในหนึ่งเซตนะคะอาจจะมีพ่อแม่ซ้ำกันนะคะ ไม่เกินสองกระถางนะคะกระถางที่ห้า กระถางที่ หก แม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ กระถางที่หกนะคะ เป็นด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะ กระถางที่หก เซตที่แปดนะคะเซตที่แปด เดี๋ยวปูพาไปดูเซตพิเศษนะคะ เซตพิเศษวันนี้จะมีสามกระถางนะคะ ราคาสามร้อยสามสิบบาทรวมส่งนะคะเซตพิเศษเนาะเซตพิเศษที่หนึ่งนี้จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะจะอยู่ในกระถางห้าและกระถางหกนะคะมีสามกระถางนะคะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่งอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะตัวนี้จะเป็นไม้แยกหน่อเนาะ นี่นะคะกระถางที่หนึ่ง เซตพิเศษที่หนึ่งนะคะ นี่กระถางที่สองมีลูกสองนะคะ ไม่แน่ใจหัวเหมือนกันเพราะว่า ลูกไม้เมล็ดส่วนมากหัวจะมาช้า แต่ถ้ามีก็อาจจะไม่โตนะคะ กระถางที่สองคุ้มนะคะ กระถางที่สาม อยู่ในกระถางหกเลยนะคะ มีลูกด้วย นี่นะคะ เซตพิเศษที่หนึ่งนะคะ สามร้อยสามสิบบาทนะคะ มาดูเซตพิเศษที่สองนะคะ นี่ ราคานี้คือใครโทรมาก่อนได้ก่อนจริงๆนะคะ ใครไม่ทันก็เสียดายด้วยนะคะ กระถางที่หนึ่งเป็นสีพนมมาศนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้ด่างใบกลมเนาะ ไม้แรเมื่อปีหกห้านะคะ กระถางที่หนึ่งสีพนมมาศ กระถางที่สองจะเป็นปู่โสมนะคะ เป็นไม้ด่างใบกลมเหมือนกัน ยิ่งโตยิ่งเปิดด่างนะคะ ปัวมาแบ่งปันนะคะ ปกติแค่สอง สองกระถางนี่ก็ เป็นรวมส่งไปก็เกินสามร้อยสามสิบแล้วนะคะ กระถางที่สามเป็นหนึ่งตะวันพันดาวนะคะ จะเป็นหน้านี้เนาะ ไม่รู้ว่าแผงไหมนะคะ เอาไปลุ้นนะคะ นี่นะคะ เซตพิเศษที่สองนะคะ เซตพิเศษที่สาม กระถางที่หนึ่งเป็นสีพนมมาศนะคะ นี่นะคะ ไซส์นี้ปกติปุ๊กก็ปล่อยที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ ใครยังไม่มีนะคะ เก็บได้เก็บกับเซตพิเศษได้เลยเนาะ กระถางที่สองปูโสมนะคะ นี่ใบใหม่เริ่มเปิดมาแล้วนะคะ กระถางที่สองปูโสม กระถางที่สามจะเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ ดูความด่าง สวยมากนะคะนี่ เซตพิเศษที่สามนะคะ เซตพิเศษราคาแค่สามร้อยสามสิบบาทนะคะ ใครทันก็ได้เนาะ ใครไม่ทันปูก็เสียใจด้วยนะคะ เซตต่อไปเซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้ากระถางที่หนึ่ง แม่จะเป็นม่านชมพูพ่อเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ มีหนึ่งสองสามประมาณสี่ต้นนะคะ กระจุกเลยนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองอุ้ยสวยมากเลยต้นนี้ แม่เป็นเจ้าปอแก้ว พ่อเป็นแพนด้าเขียวด่าง เป็นใบกลม นี่นะคะ สวย กระถางที่สอง กระถางที่สามแม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ กระถางที่สามนะคะ กระถางที่สี่แม่เป็น <coughs> เจ้าปอแก้วพ่อเป็นแพนด้าเขียวด่างนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าแม่เป็นทับทิมทองพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ นี่สีแบบ บอกสีไม่ถูกแต่ว่าสวยนะคะ นี่นะคะ กระถางที่ห้า กระถางที่หก มีสองต้นในกระถางนะคะ แม่จะเป็นเจ้าปอแก้วพ่อจะเป็นลูกไม้แดงด่างนะคะ กระถางที่หก เซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบนะคะ เซตที่สิบกระถางที่หนึ่งแม่จะเป็น ดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินมีสองต้นในกระถางนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง แม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองมีสองต้นในกระถางนะคะ เป็นมีเป็นบอนกาบด้วยเหมือนกาบนี่นะคะ เป็นบอนกาบ นี่ กระถางที่สองมีสองต้นนะคะ กระถางที่สามเป็นลูกลูกเจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะ ลุ้นใบใหม่เรื่อยๆอาจจะเปิดด่างมาสวยๆนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่แม่เป็นเจ้าปอแก้วพ่อเป็นแพนด้าเขียวด่างนะคะ มีสองต้นในกระถาง นี่นะคะ เหมือนเจ้าปอแก้วเลย กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าแม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ กระถางนี้ก็มีสองสองต้นในกระถาง โอ้เซตนี้คุ้มเลยมีสองต้น สี่กระถางละ กระถางที่หก แม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ กระถางที่หก เซตที่สิบนะคะ เซตที่สิบ เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดเซตที่สิบเอ็ดนี้จะมีไม้มีชื่อ สามกระถางจะมีลูกไม้สองกระถางนะคะ เซตที่สิบเอ็ดกระถางที่หนึ่งจะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทอง กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นพันดาวนะคะ พันดาว เม็ดดาวกัดมาอย่างนี้แล้วนะคะ หลอดใหม่ก็มีเม็ดดาวแล้ว กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเวทมรกตนะคะ เวทมรกต เวทมรกตเป็นไม้ด่างนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ แม่จะเป็นม่านชมพูพ่อเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ นี่ตัวนี้ เป็นกระจุกเลยนะคะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้า แม่เป็นเวทมรกตพ่อเป็นทับทิมธารา มีสามต้นในกระถางนะคะสามต้นในกระถาง นี่ เซตที่สิบเอ็ดนะคะ วันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ รวมเซตพิเศษก็ ประมาณสิบสี่เซตนะคะ ปูขอบคุณลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปมาจนจบคลิปเนาะ ลุงป้าท่านไหนมีคำถามหรือ อยากจะสอบถามปูนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยเนาะ ปูยินดีตอบทุกคำถามนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ